ท่านนะคะ สิ่งที่รอคอยมาถึงแล้ว
ก็ตายมันจะพุ่นละเออ
ทันเวลาพอดีเลย
มาทันเวลาพอดีกินข้าวอิ่มพอดีเนาะ
ข้าวอิ่มพอดี
อ๋อ มือ
แล้วสีราคาสีอะไรสีขาวบอก
สีขาวบ่
สีขาว สีขาว
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงสุภาษา Channel นะคะ
คิดว่าขากล้องตรงนี้ใส่ดิ
ค่ะห้องน้ำไหน
โอ้ผู้ใดเอาน้ำกุหลาบมาไว้นี่
นั่น บอกไม่ได้ขาดคำอยู่แต่ละคน บอกให้หนีกันเป็นคนคนละมุมคนละมุม
เออ
เอฟซีมันจากเบิ้งมุมอื่นแน่ไว้
เอามุมใดมันแดดเนาะเขาก็บ่อยากไปแล้วมุมใดมันห่มเขาก็สิอยู่ตัวนักฟ้อนกันอยู่
เบิ้งมุมเรือกันอยู่ พุ่นแล้วก็ห่มอยู่ใกล้
เดี๋ยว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 
ได้อีกมือหนึ่งไง
โอ้
พูดนู่นเขาไปต้นกกบกผมไปถ่ายกกบกผมไป
นี่
แต่ย่าที่ให้แม่เท่าไปถ่าย
อาลูซิงมาแล้วสิ่งที่รอคอย
ถ่ายไปไกล มาบัน
วันนี้ได้มุงแน่นอน FC ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ ตอนนี้บ่าย 3แล้ว อากาศเย็นสบายพอดีนะคะ เรารอลุ้นตั้งแต่เที่ยงก่อนเที่ยงก่อนบ่ายแล้วนะคะ ลูซิงว่าจะมาหรือเปล่า
กินแล้วบ่ได้เห็นหยังเนาะ
มาแล้วนะคะ ตอนนี้
เราขึ้นไปเทิงๆแล้วก็มาตับแตก
ฝนมาเต็มเลยนะคะทุกคน
มันก็ลืมแล้วก็โอ้ร้อนตับแตกสักทีเลยล่ะ
<laughs> โอ้โห ยาวมากนะ ลูซิงยาวมากเลย เอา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  โอ้โห
ยาจิ
โอ้โห ลุงช่างแกล้งป้าดาแล้ว ลุงช่างแกล้งป้าดาแล้วงานนี้ <laughs>
บอกให้มันอยู่โฮมก็เลยมาอยู่คนละมุม
เอา จะได้ไหมเนี่ย จะได้ไหม เอา
เห็นละโงกเต่าเลย
จะขึ้นไหมจะขึ้นไหม จะได้ไหมเนี่ย
มันบ่ขึ้น
จะได้ไหมเนี่ย พี่น้อง เอา
บ่ขึ้นบ่มีแห้ง
เอา มันบ่มีแห้ง มันต้องดึง
ไปแม่ไปซอยหมูน่ะนะ
ชอบสวอะไรเหรอ
เอา
มันบ่มีแห้ง
แกล้งป้าดาต้องมาทำ <laughs> ต้องมาใส่ทำให้คืนให้ป้าดาคืนนะตอนนี้ โอ้ มาแล้ว มาแล้วนะคะ ทุกคนนี่ มาแล้ว โอ้ยจับสองคนเลย อันนี้หลบ นี่หลบ อันนี้ใส่หลบนะ
อยู่ห่มอยู่ภาษา อยู่ห่มผิด ไปตากแดดได้แห้งนะ อ๋อคือฮ้อนคักในช่วงบ่ายนะ ช่วงหนาว
ป๊าดช่วงบ่ายร้อนจริงๆ ร้อนมากๆเลยนะคะ FC ไม่รู้ว่าลุงจะขึ้นมุงตอนกี่โมงนะเนี่ย รอเย็นหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะหรือว่าจะขึ้นเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ร้อนขนาดนี้รอให้เย็น
ป๊าดจะขึ้นมุงเลยหรือเปล่าฮะ
หลามันไม่ใช่หรอวะ เป็นยังไง
โอ้โหแผ่นยาวมากทุกคนแผ่นยาวมาก
เอาหัวหน้าคอยไป ไปเป็น ลุงประจันเป็นลูกเสือ
ยังใส่กันวันนี้
หัวหน้าบ่กดบ่
ดูแผ่นนะยาวมากๆเลยนะคะ แผ่นยาวมากเลย
ยาวรวดเดียวไม่ได้ต่อ
ใครที่เคยใส่มาก่อนข้อยก็บ่เคยใส่มาก่อนเลย
หมวกขอไปไหน
อยู่หุ่น โดม
เหรอ
ห้องน้ำห้องน้ำ
ฮะ
ห้องน้ำ
เมียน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 ความ
เอาลูกเสือสิเมื่อหรอบ่ มามื้ออื่นเช้ากันแล้วแล้วบ่ ฮ้อนอีหลีขนาดอยู่ในห่มนี่นี่
สร้างสิกินราคาละพี่น้อง
จักเล็กก็ฮ้อนปาน
มีคนคอยอยู่เปิดเอามาได้
เล็กก็ฮ้อนปานนี่สิไปอยู่จังได
ว้า
เอ้า
วันนี้เราจะเห็นอาลูซิงได้มุงขึ้นหลังคาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแน่นอน
บ้องบ้องบ้อง
นะเรียบร้อยนะคะ
เข้าแล้วมันได้
เดี๋ยวเตรียมรอลุ้นต่อไปนะคะ FC ทุกท่านค่ะ
ลุ้นนะคะว่าจะเสร็จไหมวันนี้มุงหลังคา
เสร็จแน่นอนไม่กี่แผ่นเอง
เหรอ
จ้า